มันติดบ่
เป็นห้อย
ให้เราได้ทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่
คือมันเป็นหนอง
เรามาทำบุญทำทาน
อะไรอะป้านน
นะ
คนยังแต่งหน้ามันบ่อยู่
เรามาทำบุญ
เนี่ย
เด้นั่นมันบ่
รักษา
ปล่อยมันโหลด
อยู่
คุ้มครอง
จิ๋ว
สถานของพระคุณพ่อ
เอาแบบว่าเป็นดาววะ
มันบ่อยู่เพราะหน้ามันน่ะนะ
เราก็คือพระทางเงิน
อันแบบเป็นดาวมันนะ
ต้องติดก่อน
แล้ว
เอาบ่ล่ะพ่อมี
แต่พระคุณพ่อช่วย
เอาอยู่จ้ะ
เอาเปล่าเดี๋ยว
ต้องเอาน้ำเซ็ตแป้งออก
นะ ทั้งสองท่านเราก็เป็นผู้มีพระคุณกับเรานะของ
โอ้ไข่มดแดง
ใส่ละ
นะเป็นธนาคารส่วนบุคคลของเรา
แม่น้อยแง่มดแดง
เราก็เป็นตู้เอทีเอ็มของเรา
เดี๋ยวไม่กระเซ้าให้มันเศร้าเอง
เอาไปติดแล้วบัดนี้
คุณนะ
เอาปลาเทปบอกปลาเทปพ่อมีอยู่เด้
เออเอาให้
ทั้งสองท่านก็เป็นคนที่
ปลาเทปอ่ะ
เออ
ของเรา
นี่นี่
เลย
นี่
เรา
โอ๊ย
โอ้ยบ่บ่
บออันนี้ไหม
เราคุณพ่อคุณแม่
ปล่อยให้มันในนี่โหลดบ่เป็นหยังสร้างมัน
เนี่ยมันบาง
บ่มันเป็นอันนั้น
มันเป็นหนองมันติดบ่อนนี่คือเก่า
บ่แม่นมันเอาไปติดแล้วเครื่องสำอางมัน
ไม่เคยทำใจ
เอาไม่หน่อยจับเอา
ออก
บ่เป็นหยังปล่อยมันโหลด
ความอยากได้อะไรก็หามาให้แล้วแหละอันนี้คือความรักของพ่อ
เอาอันค้อนมาทุบ พอนนท์
เออ
แม่
ต้องเอากาวตาสร้างใส่ก่อนบ่
นะ อันที่เป็น
หยอดเก่าพร้อมที
อันนี้
มันเป็นหนอง
คือความรักลูกมาก
เป็นหนอง
มันต้องเจาะหนอง
ที่สุด
เบิ่ง
ออก
เออน่ะเห็นบ่
เนาะ
เอ๊ะเดี๋ยวมันก็ดูดเอาน้องออก
มันเข้ามันเข้าหน้ามันดูดเลยเห็นบ่มันดาวมันหนา
เคยก็ไม่พัก
ผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นแปะสิว
เต็มหน้าพ่ออยู่เนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นแปะสิว
ยี่ได้แปลคนด้วยตาพุ่น
แพ้
เอหิเอหิตาโป
สุดท้ายตายแทนลูก
บอแมนแบบนั้น
อันนี้คือความรักของคุณแม่
นี่ ม หกรรมก๋วยเตี๋ยวและลูกชิ้น
นะ เออเราก็ต้อง
โอ้ย
พอชิตาสำรวจมาเรียบร้อยแล้ว
โทรหาบ่รับสายนึกว่าอีเวะร้านกาแฟ
ไม่หน่อยเห็นลูกโป้งเหน่งลูกซ้ำนี่สิไปเอาอยู่
ไปไปเบิ่ง
พระคุณพ่อเลิศฟ้ามา
พอนนท์
ลูกซ้ำหัวคนเลยเด้อนี่
ขนมยังก่อน
พระคุณพ่อสูงสุดมหาศาล
ลูกนั่นดิ
เบย
พระคุณพ่อเลิศล่าสุดธาทาน
เอานี่ไปเพิ่นก่อน
ใครจะปานพ่อจะรักไม่ดี
ไปเอาโป้งเหน่ง
พ่อและแม่เป็นโพเงินโพทองของชีวิต
ป้องไหน เบ
ช่วยชี้แนะช่วยนำทางช่วยสั่ง
ยว่องไวมาก พ่อชิตาสารภาพมาเถอะว่าหิว
ให้ความรู้คุณท่านสำคัญนะเพราะเป็นหลักของคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตาม
ไปสำรวจ
ไปยังสิเมื่อแล้ว
สมควร คนดีล้วนเพราะมีใจมั่นกตัญญูนะอันนี้ก็คือพระคุณของพ่อ ที่เราต้องทดแทนพระคุณท่านนะ
ของรางวัลอยู่ในนั้นทั้งหมดไปแม่หน่อยเรา
หลวงพ่อจึงได้จัดต้นโพเงินโพทองเข้าไว้
ลุย
เพื่อรองรับสายทานศรัทธาเชิญจาก
ว่าจะไปให้
เออ นะ
เปิดร้านเสร็จ
เราก็มาทดแทนพระคุณท่าน
ว้าวขอบคุณค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่เนาะคงไม่มีใครที่จะไม่รักคุณพ่อและก็คุณแม่
มะม่วง สิได้สดชื่นเพิ่นขายอยู่บ่จ้า
นะ เพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นที่รักของเรา
เพิ่นบ่ขาย
และเราก็เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ป้า
นะ
ใหญ่ก็หัวอุ๋งอิงอีกลูกโป้งเหน่ง
หลวงพ่อจึงได้ตั้ง ต้นพระป่าโพเงินโพทองให้เราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ ให้เราได้ทดแทนพระคุณท่าน
ลูกนี้ไม่ขายครับ
เนาะ อาเชิญจ้า โอ้โห อันนี้แม่ค้าอะไรลูกชิ้นหรือเปล่าฮะ
เพิ่นติดไว้
โอ้โหแม่ค้ามะม่วงน้ำปลาหวาน อยู่ใกล้ๆตรงนี้เนาะเออเอาไปซื้อไปชิมกันไปทานกัน นะ เออถ้าอร่อยยังไงมาบอกโคศกมั่งก็แล้วกันแหละเนาะเออ เดี๋ยวโคศกตามหลังไม่เป็นไร นะอนุโมทนาสาธุกับพ่อค้าแม่ขายเนี่ย ตรงเนี้ยใกล้ๆกองบุญเนี่ย มาเปิดกองบุญกันเป็นแถวเลย นะอะก็ขอให้ขายของดีกันทุกร้านเลย อนุโมทนาสาธุนะลูกๆหลานๆใจ ก่อนจะไปใกล้จะกลับอย่าลืมไปอุดหนุนแม่ค้ากันเด้อนะแม่ค้าจะได้อยู่กับเราตลอดงานนะ อย่าหนีกลับกันละแม่ค้า
เรียบร้อย
เออ แต่แม่ค้าหนีกลับแล้วโคศกอยู่คนเดียวเนี่ยกลัวนะโคศกเป็นคนกลัวผีด้วย
ฮะข้อสอกกลัวพี่
นะ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะอะก็ขออนุโมทนาสาธุนะเออไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเออก็ไปอุดหนุนกันเนาะ
หนึ่งบ่จ้ะต้องย่างลองหาเบิ่ง
อ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีพี่น้องสาธุชนมากันเรื่อยๆนะแต่บางท่านก็มาจับจ่ายหา
สวัสดีค่ะ
สำหรับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ซื้อของทาน นะ ซื้อของไปทานที่บ้าน
อ่าเมื่อท่านออกมาจับจ่ายหาซื้อของกินกันแล้วนะครับ
ตอนนี้แม่ค้าพร้อมแล้วเด้
อ่าในช่วงที่เราจะขายบัตรนะครับ
อ
ขอให้ท่านนะครับกลับเข้าก่อนเลยนะครับ
ใครที่อยู่ทางบ้าน
เพราะเราไม่ทราบว่าอ่าทีมงานของ
นะ ตอนนี้แม่ค้าทุกร้านเปิดร้านกันหมดแล้ว
อาสาวน้อยหรือเปล่านะครับบางทีเราอาจจะต้องขายบัตรเลย
ใครจะ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้
เข้ามือซื้อของไปทานที่บ้านก็เชิญจ้ะ
ออกมาซื้อหาของกินแล้ว ให้ท่านรีบกลับเข้าไปด้านในเลยนะครับ
นะ เดี๋ยวกลางคืนเราก็มากันใหม่
เพราะว่าเมื่อเราเปิดขายบัตรแล้วเราไม่ไม่รู้ว่าอ่าท่านเป็นทีมงานของ
นะ ตอนนี้แม่ค้าทุกร้านก็พร้อมเปิดร้านกันหมดละนะเออ
สาวน้อยหรือเปล่า
ข้างหลัง เดี๋ยวแกก็เดินตามมา
อาหารหวานข้าวก็พร้อมแล้วตอนนี้
นี่ ยางน้ำห้อยเกาลงไป
ทุกร้าน
เดี๋ยวกับพ่อ
ก็รู้สึกว่าเปิดไปปิดไป
ว่าอย่างนั้นตามสั่ง
เปิดเต็มกันหมดแล้วตอนนี้นะประกอบอาหารต่างๆให้เราได้มาเลือกเลือกซื้อหากันเนาะเป็นของทานนะครับ
น้ำหามาสั่น
สำหรับแฟนคลับของสาวน้อย
หอมแดง อ๋อ ดอกหอม
วันนี้ก็คงจะไม่ผิดหวังนะ แต่เมื่อคืนเนี่ยผมนอนฟังดังถึงท่าหลวงนะดนตรีเริ่มเมื่อคืนได้ยินเสียงแบบเต็มๆเมื่อคืนได้ยินไกลมากนะอาจารย์เจ้าพี่น้องสาธุชนคนใจบุญกองบุญกองกุศลของวัดโคกสมบูรณ์ตั้งอยู่ตรงนี้เด้
สำหรับท่านที่เข้าไปนะครับที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
อ นะ ตามเสียงมาเลยจ้ะ
ด้านในนะฮะเจ้าหน้าที่ขอขอให้ท่านออกมาก่อนนะครับ
นะ มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็ เข้าไปรับชมไปโป
ทิพยมาลาบุปผามาลัยกันตรงนี้
จับจองที่นั่งกันได้นะ นะครับ
นะเพื่อจะไปปิดทองหลวงพ่อใหญ่
ฮะ ขอตังค์
จะไปกินข้าว
นะหลวงพ่อใหญ่เนี่ยท่านเป็นพระที่มีรูปงาม
ปา ด ปา
มีความศักดิ์สิทธิ์
ด
ขอพรสิ่งใดก็จะสำเร็จสำเร็จผลทุกประการนะ
กี่บาท
เราก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองไปกราบขอพรท่านด้านบนวิหารนะครับซึ่งเป็นที่
ขอบคุณลูกชิ้นเดือดนครสวรรค์นะคร
เคารพสักการะของพี่น้องับ้านโคกสมบูรณ์ของเรานี่แหละนะใครผ่านไปผ่านมาก็มากราบไหว้ขอพรกันนะก่อนที่เราจะไปกราบขอพรเราก็ต้องมีดอกไม้ธูปเทียนทองนะทิพยะมาลาบุปผามาลัย
บ
ครับสักครู่นะอ่าเดินหาจับใจใช้สอย
ขึ้นไป กราบขอพรท่าน
อ่าหนุนแม่ค้ากันก่อนนะครับ
เราก็มีดอกไม้ธูปเทียนซึ่ง
แล้วก็
ครั้งที่สองแล้ว
ท่านก็เป็นเจ้าของ
สอยดงสอยดาวนะฮะสร้างกุศลผลบุญช่วยกับ
สองล้านแล้ว อุ๋งอิงเมาไปแล้วสองล้านนะคะ
เราก็ต้องเคารพ
ทางวัดของเรา
พี่ๆไม่รับ
นะครับ
ที่เป็นของ
นะ
ตังค์อีกแล้วทำยังไงดี
ธรรมดา นะ เราจะไปยกมือไหว้เปล่าๆก็ไม่ใช่
เชิญเลยค่ะ เดินผ่านได้เลยค่ะ
เนาะ
เดินผ่านได้เลยค่ะ
เขาบอกไหว้ไหว้พระมือเปล่าไหว้เจ้าไม่มีของ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
มันจะไม่เกิดความขลังไม่เกิดเป็นมงคล เราก็ต้องมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธานะเมื่อ
หมานแล้วหมานแล้ว
เด็กน้อย
ได้ยินเสียงก็ตามเสียงมาเลยจ้ะน้องกองบุญของเราก็ มีพ่อค้าแม่ขายตอนนี้กำลังจะมาเปิดกองบุญกัน
สลับด้านในนะครับสลับด้านในมิตรรักแฟนหมอลำวันนี้นะ
หลายคนหลายท่าน นะ
ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านในเรามีเก้าอี้จำหน่ายท่านตัวละยี่สิบบาทนะ
เออ แม่ค้าคนไหนอยากให้โปรโมทร้านค้าก็จดชื่อมา
เพราะท่านสนอกสนใจจะไปจับจองที่ด้านในก็นะครับเดี๋ยวเราจำหน่ายบัตรแล้ว
เนาะ เออมีเวลาเวลาว่างก็จะโปรโมทให้
เดินเข้าไปแล้วนะซื้อเก้าอี้นั่งกันสบายๆดูกันแบบ
ประชาสัมพันธ์ให้
อ่า
นะครับไม่เป็นไร
ดูกันแบบมีความสุขกันเลย ไม่ต้องปวดแข้งปวดขานะครับ
เนาะ ร่วมด้วยช่วยกันงานวัดกับแม่ค้า
เก้าอี้ ตัวละยี่สิบบาทเท่านั้นเรามีให้ท่าน
เออ
ได้นะซื้อหากันอยู่ด้านในเลยทีเดียว
มันเป็นของคู่กัน นะ
สรุปว่ารถเนี่ยจะคืนมาไหม
เอองานกับแม่ค้าเป็นของคู่กันมีงานก็
รถจะไปไปเมืองเช้าน่ะ คืนมาไหม
แล้ว
ต้องมีแม่ คะ
ก็ขี่แท็กซี่ต่อไป
เออเอาแลกเหรียญเปลี่ยนสตังค์ทางด้านนี้ก็มีนะ
ล่าสุดเอารถออกไปเช้า
จ้า ใครจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตังค์ก็เชิญเอาถวายสังฆทาน
เช้ามาเอารถหนีอีหลี
เอาหมีน้อย
เชิญจ้า
หมอนหมอน